ทำนายฝัน ฝันเห็นกรมหลวงชุมพร สามารถทำนายความฝันได้ว่า จะมีเรื่องประหลาดใจหรือไม่ทันตั้งตัวกับความฝันนี้ อาจจะมีผลต่อผู้หลักผู้ใหญ่ คนอายุน้อยกว่าอาจสร้างปัญหาให้คุณ ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน ดวงของคุณกำลังไปได้สวย มีคนช่วยเหลืออยู่ไม่ขาดสาย สุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีนัก ผ่อนคลายบ้าง โชคลาภมีแต่ต้องไขว่คว้าเอาเอง ความหมายในเรื่องการงานและการเงิน จะเด่นมากในด้านการงานที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดน หรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติ เรื่องการงานอาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และจะประสบความสำเร็จสูงเสียด้วย ความหมายในเรื่องของความรัก คนโสดจับพลัดจับผลูอาจได้เพื่อนมาเป็นผู้รู้ใจ ความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น ดูท่าจะดีขึ้นด้วย ความรักของคุณค่อนข้างจะคลุมเครือ ไม่รู้ว่าคุณจะจัดอยู่ในประเภทตำแหน่งแฟนหรือกิ๊กกันแน่ ตีเลขเด็ดทำนายฝัน ฝันเห็นกรมหลวงชุมพร เลขเด่นนำโชค ชุดเลขท้ายสองตัวได้แก่ แปดหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดศูนย์ หนึ่งห้า แปดสอง ชุดเลขท้ายสามตัวได้แก่ สี่เก้าเก้า สามสองห้า เก้าสามสี่ หกสี่สาม แปดสี่หนึ่ง
หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตีเลขเด็ดกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ